ค่ะก็พบกับมารอนนะคะ วันนี้มารอนก็จะมารับคำท้านะคะ ก็จะมาเคลียร์รับคำท้าเลยทีเดียวนะคะ ก็จะอาจจะมีหลาย part ด้วยแหละ ก็คำท้าแรกนะคะ ก็จะเป็น Lazy Squishy Tag ซี อาร์ Somebody Sell Squishy นะคะ แล้วก็รับคำท้ามาจากพี่ดาหรือว่าดา Happy Day นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เอ่อ Squishy เอ่อ เลือก เลือก Squishy ที่ตัวอักษรขึ้นต้นของวันที่เราชอบ ก็มารอนชอบวันอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่ชอบวันอะไรทั้งนั้น แต่ก็ชอบ ถ้าชอบที่สุดน่าจะเป็นวันศุกร์นะคะ เพราะว่ามันไม่มีคาบคณิตค่ะ แล้วก็ได้อยู่ที่โรงเรียนไม่เหงาไง เป็น F F ไม่มี F ค่ะ F เหรอ ก็ไม่มีนะคะ ข้าม สองนะคะ เหมือนเราตอนขี้เกียจนะคะ เหมือนเราตอนขี้เกียจ ขี้เกียจ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นไข่ขี้เกียจกูได้ทำอ่ะ อุ้ยตาย แป๊บแป๊บแป๊บ เราต้องซูม อืม จะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะคะ ก็มันเป็นไข่ขี้เกียจไง หน้ามันก็ขี้เกียจ หน้าไข่ขี้เกียจไม่เหมือนกันบ้าง มัน มัน มันก็ไม่ ขี้เกียจมันมีหน้าด้วยเหรอ ก็หน้าปกติหรือเปล่า งงอ่ะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ สองนะคะ เอ้ย สาม สกุชี่ที่ตรงกับสีที่เราชอบเลย มาลอนชอบสีเทา แต่ไม่มี ก็ลองมาก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็น Big Croissant นะคะ เป็นสีน้ำตาลอื่นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องเป็นสีน้ำตาลตรงนี้อ่ะ สีน้ำตาลที่มันเข้มๆอ่ะ เหมือน dark อ่ะ นะคะ แล้วก็สี่ สกูชี่ที่มีแท็ก <laughs> แท็กตรงกับสีที่เราชอบนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ จะมีสีออกเทาๆตรงนี้ แล้วก็จะมีสีน้ำตาลเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตคาเฟ่เนาะ เราจะต้องรีบหน่อยนะคะ แล้วคำท้าคือเยอะมากอะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้าย สกูชี่ที่มีแพ็กเกจนะคะ ตรงกับสีที่เราชอบ ก็เป็น บิ๊กครัวซองอีกแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือ เนี่ยแพ็กเกจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีแพ็กเกจสองชั้น จะมีตรงนี้แต่มารอนไม่ได้ชอบสีน้ำตาลอย่างเงี้ย แต่ชอบ สีน้ำตาลออกดำๆตรงตัวหนังสือ แล้วก็มันจะมีตรงนี้เป็นสีฟ้า มารอนไม่ได้ชอบสีฟ้านะ มารอนจะชอบสีขาวแล้วก็สีตรงนี้ ออกดำๆ คือชอบสีขาว สีเทา สีดำ สีน้ำตาลเงี้ย โอ้ย ตัดกันมาก นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตึมตึม Provides in Thailand Squishy Tag นะคะ รับความท้ามาจากดิมมี่หรือเปล่า ข้อที่หนึ่ง เออเขาก็จะให้เลือกจังหวัดสิบจังหวัดนะคะ แล้วก็จะเอาตัวอักษรอะไรก็ได้นะคะ เป็นตัวอักษรภาษาไทยนะ เออ มาแบบ เออ นั่นแหละ อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวมาดูกันเลย สี่นาทีแล้ว มาลอนจะเลือกเป็นจังหวัดที่หนึ่งนะคะ เชียงใหม่ เขาให้เลือกมาสิบจังหวัดนะคะ จังหวัดที่หนึ่งเชียงใหม่ มาลอนจะเลือกเป็น เออ mini bun อีโมจินะคะ นุ่มแล้วก็ slow มาก สองนะ อ๋อ ซ้ำได้สามครั้งนะคะ สองนะคะ ลำพูนค่ะ เป็นตัว อยากเลือกเป็นตัว P เป็น พีช นะคะ เลือกจังหวัดเองนะคะ แต่ส่วนใหญ่เห็นเขาจะเลือกกรุงเทพ เลือกเชียงใหม่อย่างเงี้ย สามนะคะ มาลอนขอเลือกเป็นลำปางนะคะ เป็นตัวลอลิงค่ะ เป็น love หรือ โดนัทหรือว่าโดนัท love นะคะ มาลอน อันนี้มาลอนตั้งชื่อให้เองนะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมชื่อมันห่วย แต่แบบมันมี มาลอนก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เรียกว่าโดนัทมันก็แบบ มันไม่มีเอกลักษณ์ ก็เลยนี่ love แลเห็นนะคะ ก็นั่นแหละ ต่อไปนะคะ เอ่อ สี่นะคะ กรุงเทพนะคะ เป็นรอเรือค่ะ เป็นลีลาคุมะนะ ลีลาคุมะ หรือว่าลีลาคุมะ ไม่รู้อะ ตัว L ต้องเป็น อ๋อ ตัว R นะคะ เป็นลีลาคุมะ ลีลาคุมะ ต่อไปนะคะ ก็ จังหวัดที่ ห้านะคะ ขอเลือกเป็น ชลบุรีนะคะ ขอเลือกเป็น bread อันนี้มันความหมายมันกว้างมาก เพราะฉะนั้นมาเราจะเลือกเป็น เป็นเอางี้เป็นบันดีกว่านะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะน้องฟ้าใส ต่อไปนะคะ หกมา มาลอนขอเลือกเป็นอ่างทองค่ะ เป็นตัวออ่างนะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเป็น Italian bread ค่ะ ต่อไปนะคะเจ็ดนะคะ ขอเลือกเป็นปลาจีนบุรีนะคะ เป็นปอปลาปลอปลาแดะปลอแดะ ปอ ปลา เออ เป็นปังแผ่นนะคะ อันนี้ไม่เคยเอาออกมารับคำท้าเลย แล้วก็ไม่ค่อยบีบนะคะ ก็เลย เลือกให้สักครั้งอะ มาลอนเคลียร์พัสดุทุกอย่างแล้วนะ มันจะมีของบางคนตีกลับอะฝนมันตก คือน้ำ น้ำมันเปื้อนซองพัสดุหมดเลยอะคือแบบ โอ้ย มันโดนตัวสกุชี่อะขอโทษด้วยนะคะ มาลอนเลยต้องเปลี่ยนกล่องให้ เสียเวลาหากล่องอีก ต่อไปนะคะ ข้อที่แปดนะคะ มาลอนขอขอเลือกเป็นสงขลานะคะ ขอเลือกเป็นสอเสือค่ะ ซึ่งเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจากสตรอเบอรี่ค่ะ หอมมาก เฮ้ยแปดนาทีแล้วอะทำไมแต่ละแท็กเรา พูดมากจังเลย ต่อไปนะคะเก้า ขอเลือกเป็นนครสวรรค์นะคะ เป็นรอเรือค่ะ เป็นลีลาคุมะเหมือนเดิม ขอซ้ำนะ ซ้ำสามครั้งค่ะ ซ้ำได้สามครั้ง นี่ครั้งที่สอง สิบนะคะ ขอเลือกเป็นบุรีรัมย์บุรีรัมย์ <laughs> เป็น มอมานะคะ เป็น Macaron Kitty ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น retest squishy tag นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เอ่อสกูชี่นะคะ เรียงตามตัวอักษรวิชาที่ตกค่ะ ก็ตกเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็ เออขี้เกียจทำข้อสอบก็เลยมั่วนะคะ ก็เลยตกค่ะ ก็ ตัว E นะคะ ก็จะเป็น A
อาจารย์ทำให้พี่เอลซ่าผิดหวังอะ
ตัว G เป็น กูเดทามะนะคะ
สองคนเลิกเล่นจุกจิกได้แล้ว
ตัว เอ้ยตัว N ก่อนดิ ตัว N ไม่มี ตัว G
แล้วล่าสุดของเดี๋ยวเธอจะเอาไปทำ
ตัว L ก็จะเป็น Love หรือว่าลีลาคุมาโลค่ะ ตัว
พ่อบอกให้
I ก็จะเป็น Italian Red ค่ะ
จะพา เราออกเดินทางไปที่ปราสาท
ตัว S ก็จะเป็น Strawberry ค่ะ ตัว H ก็จะเป็น Hello Kitty Waffle ต่อไปนะคะ
อาดา
เวลา retest เนี่ยหน้าเหมือนสกุชี่ตัวไหนเหรอ
รีบมัดผมสิ
ไม่เคย retest อ่ะ
อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เคย
อาดา
ข้อที่แปดนะคะอยากเอ้ยแหวะ
ลูกเป็นเจ้าหญิงนะไม่ใช่ ทำแบบนี้
ข้อที่สามนะคะ
แต่เรื่องมงกุฎลูกไม่เอาเหรอ
อยากให้สกุชี่ ตัวไหนนะคะทำข้อสอบ อืม ถ้า
เอาก็ได้
ขอโทษค่ะ อืม อยากให้หาก่อน อยากให้คิตตี้นะคะ ช่วยทำข้อสอบเพราะมันเพราะว่ามันเป็นแมวนะคะแมวกินปลาเยอะ
เอลซ่าไม่สงสารเลยสงสารลูกสาวแหละโอปลาเลยนะลูก
ปลาทำให้หัวสมองฉลาดตายแหละ
คนอื่นก็มาอยู่แทนเรา
โอ้ย สากินทุกวันไม่เห็นฉลาดขึ้นเลย
ก็ไม่ได้เหรอ ได้ก็แต่ว่าพี่เอลซ่าไม่บอกอ่ะก็พี่เอลซ่าจะไม่ได้ เออทำไม
นะคะก็น่าจะฉลาดเนาะ
เอลซ่าเหมือนกันก็มัดผมทำไมทั้งสองคน
ไปชด ก็
ไม่มัดผมเหมือนกับแม่แม่ก็ปล่อยผม
อยาก ข้อที่สี่นะคะ อยากเอาสกุชี่ตัวไหนโยนใส่หัวข้อสอบนะคะ
ทำไม ลูกถึงให้เอลซ่าบ้าง
ก็
ก็เราชอบปล่อยผมอ่ะ
ถึงมารอนจะเกลียดการทำข้อสอบแต่มารอนก็ไม่อยากเอาสกุชี่ตัวไหนโยนใส่หัวข้อสอบทางนั้นค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะทำให้สกุชี่เราเกิดตำหนิอะไรเงี้ยก็ไม่ควร
เอลซ่าอาดา
เนาะ
พวกเธอทำให้ฉัน
ข้อที่ห้านะคะ ไปนั่งตอนไปนั่งในห้องข้อสอบนะคะ
โมโหแล้ว
เหมือนสกุชี่ตัวไหนเลย ก็ อืม ไม่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนตัวไหนเลย
ลูกลูก
อ๋อตัวนี้ค่ะ เพราะว่าขี้เกียจ
ตีกันสักทีนึง จะได้ออกไป
ต่อไปนะคะ
ปิกนิกกัน
ข้อที่ห้านะคะ ตอนเป็น เออไม่ใช่ ข้อที่หกนะคะข้อสุดท้ายคิดว่าปีหน้าจะทำยังไงให้ผลการเรียนดีขึ้น
ลูกไม่ชอบไปปิกนิกเหรอ
ข้อนี้มีสาระ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไง ก็ไม่รู้ <laughs> ขอข้ามนะ
นั่นใครอ่ะ เราว่าฉันแบบมันนี่สวย หลอกตาเป็นตัวเองแต่ว่ามันได้ไม่ร้องสุดรู้สึก
ก็ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเป็นเป็น เป็น เป็น ไม่มีแบบ ค่ะ ก็มาลอนคิดว่าคลิปนี้น่าจะจบลงแค่นี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมต่อกันที่ part สองค่ะ เพราะว่า part นี้มาลอนยังไม่ทักใครสักคนเลย ห้ามรับคำท้าในคลิปนี้ ไปรับคำท้าคลิปสอง เพราะว่ามาลอนอยากดูให้จบนะคะ ก็ไม่รู้สิ ก็ภาคจบอะมาลอนจะท้านะคะ ท้ารวมทั้ง part หนึ่ง part สอง part สาม part สี่ part ห้า อะไรตอนเนี้ย เออ นั่นแหละ
ต้องทำให้ลูก
ไปค่ะ bye